Happy birthday to you จ้าน้องล่า คลินิกเมตตาร่วมกันจัดกิจกรรม Happy Birthday ให้น้องล่านะคะ เค้กสเวนเซ่นชิ้นนี้เป็นความอนุเคราะห์จากคุณปุ้ยนะคะ ซึ่งมีความตั้งใจเป็นอย่างสูงค่ะ ที่จัดมาเพื่อคุณล่าโดยเฉพาะค่ะ ครบรอบวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะ สมความปรารถนาทุกประการนะคะ
สามดับไปเลย มันออกมาจากใจอ่ะ หน้าตามันก็เลย
Happy birthday to you นะน้องล่า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะคะ วันนี้แต่ละคนหน้าตาชื่นมื่นมีความสุขกันทั้งนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณล่าค่ะ เจ้าของวันเกิด ผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าตาสดใสค่ะ
เดี๋ยวนะคะ งามหมดผักเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ให้เป็นปีที่สุขๆแล้วสมหวังทุกอย่างนะจ๊ะ
ถูกหวยทุกงวด
ปังปัง
สวยๆรวยนะคะสุขภาพ
ร่ำรวยทุกคนเลย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวยๆ รวยๆ เฮงๆ ค่ะน้องล่า รวยๆ ทุกคนนะคะ
โอเคไหม
เปิดไฟเปิดไฟเลยเปิดไฟโอ้ยทุเรียนมาเสร็จทุเรียนอ่ะ
เอาหยิบหยิบหยิบ
ยอมกิน
หยิบได้ยังหยิบได้ยัง
อ่ะหยิบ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 
หยิบได้ยังนี่
อันนี้เก็บไว้สิกินอันอร่อยที่มันดีๆกว่านี้
หยิบแล้วหยิบแล้ว
รับโอ้โห
กระดาษเนี่ย
เหลืองนวลเหลืองนวล
บัวไฟบัวไฟ
อร่อยมาก
ไม่เห็นเนาะ
ที่สุด
เห็นมันไม่แรง
มันไม่มีกลิ่น
แซ่บคักแซ่บคักกินได้ภูเขาไฟเติมมันทองเลือกไม่ได้
แซ่บคักแซ่บคัก
กล้องไหนให้เจ้าภาพ
กล้องนี้จ้ะ
ไอ้เนี่ย
กล้องนี้จ้ะกล้องนี้จ้ะวันนี้สังเกตเห็นว่าอาหารจะหลากหลายนะคะ มีแต่อาหารพื้นบ้านเราค่ะ อาหารทางภาคอีสานก็จะมี ต้มยำปลาน้ำโขง ลาบปลาน้ำโขง อภินันทนาการจากเจ้าของวันเกิดค่ะ แล้วก็สมทบทุนโดยคลินิกเมตตาค่ะ ก็จะมีลาบเนื้อ มีต้มแซ่บ ตำจุยจาย มีย่างเนื้อด้วย อาหารอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ทุกๆคนหน้าตาชื่นมื่นค่ะ แต่ละคนมีความสุขมาก ร่วมฉลองวันเกิดให้น้องหล้าค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะน้องหล้า Happy birthday to you.